เห็นเธอเข้ามาทางหน้าประตูฉันจะใช้สายตาผู้ชายจ้องมองดูไปที่เธอเป็นต้นไม้ช่วยเดินผ่านฉันทีจะได้เอาหน้าไปใกล้ๆโอ้โอ เห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักเขาเห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับที่อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอใกล้ๆโอ้โอแค่เพียงมองและเธอเดินผ่านก็ยังมองว่าช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองผมและทำเหมือนเธอนั้นจะชวนโอ้ใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากทำเป็นเสือ ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่นั้นคงใจรู้เพราะมองยังไงก็ไม่เบื่อไหนลองโยกอีกทีโยกอีกทีโยกอีกทีหัวใจพี่จะวาย ส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกเอามาพับไปแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อ มาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร
Hello everyone, welcome to English class with Teacher B. สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับในวันนี้นักเรียนก็มาพบกับการเรียนการสอนนะครับในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .สาม อีกเช่นเคยนะครับโอเคอ่ะโดยนะครับโดยในวันนี้นะครับเมื่อคาบที่แล้วเนี่ยเราเรียนในเรื่องของ Who's that ใช่ไหมครับเป็นการถามว่าคนนั้นน่ะคือใครนะครับแล้วก็การตอบว่าตอบ that's my นะครับตามด้วยสถานะเช่น that's my friend แล้วก็ตามด้วยชื่อ that's my friend Bobby that's my uh, that's my sister Cindy that's my brother John นะครับก็ไม่ยากมากนะโอเคคราวนี้นะครับเราจะมาดูกันต่อนะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน วันนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องของการ uh, reading นะครับ reading คือการอ่านนะครับเป็นการอ่าน conversation นะครับการอ่าน conversation นะครับแปลว่าบทสนทนานะครับบทสนทนาอ่าโดยในวันนี้นะครับเราจะอ่านในเรื่องของบทสนทนานั่นเองนะครับโอเคล่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าบทสนทนาที่เราจะอ่านกันเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไร ถ้านักเรียนเปิดหนังสือนะครับมันจะอยู่ในหน้าที่เก้านะครับใครที่มีหนังสือนะส่วนใครที่ไม่มีหนังสือนะครับนักเรียนสามารถดูได้จากคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็อ่านตามครูบีไปได้เลยนะจ๊ะคราวนี้เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะครับทีละท่อนนะครับทีละท่อนเดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนทั้งหมดรอบหนึ่งก่อนนะครับอ่ะ listen and listen carefully just only listen listen คือฟังนะครับฟังโอเคพร้อมยัง Are you ready? Okay, let's go. Hello everyone, this is Oscar. Tom, who's that? That's my friend Cindy. And who's that? That's Miss Parker.
Good morning, everyone. Good morning, Miss Parker. This is Oscar. Oscar? How do you spell it? O S C A R. Welcome to Green Hill School, Oscar. อ่า เป็นไงล่ะ คราวนี้นักเรียนฟังทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะอ่านไปทีละท่อนนะครับ ทีละท่อนมันจะมีเลขบอกอยู่นะจ๊ะ มาเรามาดูกันทีละท่อนเลยนะครับ มาดูท่อนแรกก่อนนะครับ สองคนนี้นะครับเหมือนเป็นเพื่อนกัน แต่มีคนหนึ่งเหมือนเป็นเด็กใหม่มานะครับ ก็เลยทักเพื่อนว่า Hello everyone คนนี้นะครับ บอกกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ everyone นะครับ Hello แปลว่าสวัสดีใช่ไหมอ่า สวัสดี everyone นะครับคำว่า everyone คำนี้นะจ๊ะ แปลว่าทุกคน สวัสดีทุกคน This is Oscar. This is Oscar. นี่นะครับ แปลว่า เดี๋ยวครูเขียนสีแดงนะครับ ประโยคนี้นะครับ แปลว่า นี่คือออสการ์นะครับ อ่ะสำหรับบทสนทนาตรงนี้นะครับ มีประมาณนี้นะ บอกว่า Hello everyone, this is Oscar. เรามาดูกันต่อนะจ๊ะ ทีนี้ คนที่แนะนำเนี่ยก็คือ Tom ก็คือคนนี้คนนี้นะครับ คนที่เป็นผมสีเนี่ย สีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ สี brown เนี่ย ชื่อออสการ์ ส่วนคนผมสีเหลืองนะครับ เหมือนเป็นคนที่อยู่โรงเรียนนี้อยู่แล้วนะจ๊ะ ชื่อว่าทอมนะครับ คนนี้คนที่ผมสีเหลืองเนี่ยชื่อทอมนะ ทีนี้ไอ้เจ้าออสการ์ก็เลยถามว่า Who's that? นะครับ ทอมก็เลยบอกไปว่า That's my friend. คนนี้เป็นเพื่อนของฉัน ชื่อว่า Cindy. That's my friend Cindy. คนนั้นคือเพื่อนของฉันชื่อว่า Cindy นะจ๊ะ ไปต่อกันเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องเขียนแปลหรอก เพราะว่าเราเรียน Who's that ไปแล้วนะครับมาดูต่อมา And who's that? และนั่นแหละคือใคร คนนั้นน่ะ คนที่เป็นผู้หญิงคนนี้นะครับ อ่า ผู้หญิงคนนี้นะ ทอมนี่ขี้สงสัยมาก เอ้ยไม่ใช่อ่าออสการ์สงสัยมาก ทอมก็เลยตอบไปว่า That's Miss Parker. นั่นคือ Miss Parker นะครับ เป็นการที่เราเรียก Miss เนี่ยนะครับ เป็นการให้เกียรติให้เกียรตินะครับ คนที่เราพูดถึงนะครับแบบอาจจะเป็นพวกครูนะครับ ครูเราจะเรียก Miss นะครับ หรือ Mister ก็ได้นะครับ ก็คือ that's ถ้าเป็นผู้ชายจะเรียกว่า Mister แต่ผู้หญิงจะเรียกว่า Miss นะครับ That's Miss Parker. นั่นคือครู Parker นะครับ อ๋อ ทีนี้ครู Parker ก็เลยเข้ามาในห้องครับ Good morning everyone. สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้า ทุกคนนะครับ ทีนี้ ไอ้เจ้าทอมก็เลยบอกครูซินดี้ว่า Good morning Miss Parker สวัสดีตอนเช้าครับ คุณครูพาร์เกอร์ สวัสดีตอนเช้าครับ ครู Parker นะครับ This is Oscar นี่คือออสการ์นะครับ เหมือนเป็นการแนะนำเพื่อนให้รู้จักกับเพื่อนใหม่นะครับ ให้รู้จักทั้งเพื่อนทุกคนแล้วก็ให้รู้จักกับครูใช่ไหมครับ This is Oscar นี่คือออสการ์อ่ะทีนี้ครูก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะไอ้คำว่า how do you spell it เราเรียนไปแล้วใช่ไหมครับ Oscar Oscar เหรอ How do you spell it อ่าสะกดยังไงลูก How do you spell it สะกดอย่างไรนะครับ เราเรียนไปแล้วนะครับ How do you spell it แต่ว่าสะกดอย่างไร คุณสะกดอย่างไร ออสการ์ก็เลยค่อยๆสะกดทีละตัวให้ฟังว่า O S C A R Oscar นะครับ Oscar O S C A R นะครับ ทีนี้คุณครูก็เลยบอกว่า Welcome to Green Hill School Oscar คำว่า welcome to แปลว่า welcome นะครับ แปลว่ายินดี ต้อนรับนะครับ to ก็คือสู่นะครับ สู่ Green Hill School นะครับ โรงเรียนที่ชื่อว่าโรงเรียน Green Hill นะครับ Green Hill นะจ๊ะออสการ์นั่นเองนะครับ ทีนี้นักเรียนก็จะเห็นแล้วนะครับว่าทั้งเรื่องเนี่ยเป็นการที่เหมือนแบบว่าเจ้าออสการ์เป็นเด็กใหม่ใช่ไหมแล้วก็มามาเจอนะครับทอมก็เลยแนะนำให้ทุกคนรู้จักว่านี่นี่ทุกคนคนนี้นะครับชื่อว่าออสการ์ Hello everyone this is Oscar แล้วก็ต่อมานะครับออสการ์ก็เลยสงสัยว่าผู้หญิงคนที่เดินผ่านมาเนี่ยคือใครก็เลยบอกว่า Tom who's that ทอมนั่นคือใคร ทอมก็บอกว่า that's my friend Cindy นั่นคือเพื่อนของฉันชื่อว่า Cindy นะจ๊ะคราวนี้นะจ๊ะมาดูต่อมาดูต่อ เขาก็บอกว่า um and who's that uh, that's Miss Parker ดีนะมันตอบ Miss ไม่ได้ตอบว่า uh, Mister ถ้าตอบ Mister นี่ฮาตายเลยเพราะเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ That's Miss Parker นั่นคือ Miss Parker เป็นครูชื่อว่า Parker นะครับ Parker คราวนี้ครูมาถึงปุ๊บก็เลยบอกว่า Good morning everyone สวัสดีทุกคนนะครับเจ้าทอมก็เลยแนะนำคุณครูว่า Good morning Miss Parker สวัสดีตอนเช้าครับ Miss Parker นี่นะครับ This is Oscar นี่คือ Oscar นะครับ ทีนี้ครูก็เห็นแล้วมันเป็นเด็กใหม่แน่ๆเลย ก็เลยไม่รู้จักว่ามันต้อง spell ยังไงหรือสะกดยังไง ก็เลยถามว่า Oscar อืม how do you spell it คุณสะกดชื่อคุณมาซิสะกดยังไงเอ่ย ออสการ์ก็เลยค่อยบอกทีละตัวว่า O S C A R O S C A R นะครับ ทีนี้ คุณครูก็เลยเขียนชื่อของออสการ์ลงไปในใบรายชื่อเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับคุณครูก็เลยบอกว่า Welcome to Green Hill School Oscar ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่โรงเรียน Green Hill School นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับงานนักเรียนมีชิ้นเดียวครับ จากเรื่องที่เรียนได้ฟังและได้อ่านไปนะครับ ให้นักเรียนนะครับ read the story again and choose นะครับ ให้เรียนอ่านบทสนทนานี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็จะมี choice A กับ choice B แบบนี้นะครับ แล้วก็มี choice A กับ choice B ทำในหนังสือเลยนะครับ ส่วนใครไม่มีหนังสือนะ ให้นักเรียนทำในสมุดของตัวเองนะครับ หยิบสมุดที่เป็นวิชาภาษาอังกฤษขึ้นมานะครับ โดยนะครับให้เรียนตอบแค่เขียนคำถามและคำตอบไปนะ คนที่ไม่มีหนังสือนะครับ ส่วนคนที่มีหนังสือนี่สบายมาก แค่วงวงกลมก็ได้ ไม่วง A ก็ B อ่ะ อ่ะ ให้วงแค่นี้ง่ายไหม The teacher is เนี่ยคืออะไร The teacher คือ teacher แปลว่าครูคือใคร อ่า คราวนี้ the new new boy คำว่า new boy นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ new เนี่ยแปลว่าใหม่ boy แปลว่าเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชาย ทีนี้ไอ้การที่เราจะแปลเราจะแปลว่าใหม่เด็กผู้ชายหรือว่าเด็กผู้ชายคนใหม่ แล้วก็จะแปลว่าเด็กผู้ชายคนใหม่นะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าเป็นคำนาม กลุ่มของคำนามเห็นไหมถ้าในสังเกตตรงนี้เป็นกลุ่มของคำนามนะครับ กลุ่มของคำนามก็คือบอกว่า the new boy เนี่ยเราจะแปลจากหลังไปหน้าก็จะเป็นเด็กผู้ชายคนใหม่นะครับ ชื่อว่าอะไรอ่าชื่อทอมหรือออสการ์ครูสอนไปแล้วนะจ๊ะ โอเค นี่ก็คืองานเพียงชิ้นเดียวนะครับสำหรับในคาบนี้เป็นงานชิ้นที่สิบนะครับ ที่เราเรียนกันมาแล้วนะ ก็
คืนนี้พี่โสดเห็นเธอ
ยังไงนะครับ ในวันนี้ก็คงจะลาเพียงเท่านี้เนาะมีการบ้านนิดเดียวจริง ๆ นะครับ โอเค เพราะว่าเดี๋ยวตอนเปิดเทอมมาเราจะมาตรวจมาเฉลยให้หมดนะครับ เดี๋ยวอีกคาบเดียวก็จะหมดบทที่หนึ่งแล้วนะครับ เราจะขึ้นบทที่สองต่อเลยนะครับ พอเพราะว่าเทอมนี้นะครับจะเรียนแค่สี่บทนะนักเรียนนะ โอเค งั้น that's all for today นะครับ Bye bye, see you again next time.
ยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักเขาเห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอใกล้ๆโอ้โอ้แค่เพียงมองแล้วเธอเดินทางกินน้ำหอมก็ช่างยั่วยวนสายตาที่เธอมองแล้วก็เหมือนเธอนั้นจะชวนโอ้ใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากทำเป็นเธอ